เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีในการลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับ บางคนยังติดปัญหาตรงนู้นตรงนี้ยังไม่รู้จะเข้าอะไรยังไงดี หรือไม่ชัวร์ว่าเว็บไซต์ไหนกันแน่ที่เป็นเว็บไซต์จริงๆ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันไปทีละขั้นตอนเลย อะไรยังไงบ้าง ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะทำในคอมพิวเตอร์เนาะ คือการลงทะเบียนเนี่ยมันเป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะลงทะเบียนด้วยคอมพิวเตอร์ หรือลงทะเบียนด้วยมือถือหรือแท็บเล็ตต่างๆ ก็เหมือนกัน เพราะเป็นการเปิดเว็บไซต์ เพียงแต่ว่าขนาดหน้าจอมันจะไม่เท่ากัน ทีเนี้ยช่องทางหลักของเราคือ YouTube เนาะ เพราะฉะนั้นผมขอเป็นคอมพิวเตอร์แล้วกัน เพราะว่ามันเป็นการฉายภาพแนวนอน ภาพที่ออกมาจะได้ชัดเจนหน่อยนะครับ ส่วนใครจะไปลงทะเบียนในมือถือในแท็บเล็ตอะไรก็ก็ตามนี้แหละก็เหมือนกันนะฮะ เพราะเป็นเว็บไซต์เดียวกัน โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยเราต้องมาที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างใต้คลิปนี้นะครับ หรือว่าพิมพ์ตามนี้เลยก็ได้ เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ภาษาไทยง่ายๆนะครับ อย่าพิมพ์ผิดนะ มันมีคนทำเว็บปลอมขึ้นมาเยอะเลย ชื่อคล้ายๆเนี้ย เพราะฉะนั้นถ้าไม่ชัวร์ก็กดลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ได้ โอเค ต่อไปก็กดตรงนี้เลยครับ ลงทะเบียนมาตรการชดเชยรายได้ นะฮะ พอมาหน้านี้ปุ๊บก็จะเป็นเงื่อนไขข้อตกลงนิดหน่อย ก็ลองนั่งอ่านนิดนึงเพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ของเรานะครับ มันเป็นสิทธิของเราก็อ่านนิดนึง ตรงนี้ก็กดตกลงยอมรับเงื่อนไขแล้วก็ยืนยัน อพอมาหน้านี้ก็จะเป็นข้อมูลผู้ลงทะเบียนคือข้อมูลเรานี่แหละ เราก็ใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็มาดูเรื่องวันเดือนปีเกิด วันเกิดเนี่ยพอติ๊กมาปุ๊บมันจะเป็น drop down มาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเลือกที่ปีพศก่อน นะครับ ปีพศก็เลือกเป็นช่วงปีมาก่อนเห็นไหมฮะ กดซ้ายกดขวาแล้วก็เลือกช่วงปีเสร็จแล้วก็มาค่อยมาเลือกเดือน พอเลือกเดือนเสร็จแล้วก็ ค่อยมาเลือกวัน นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นรหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชน ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของรายได้ต่อเดือนที่เราต้องแจ้งเขานะฮะ ตรงนี้ไม่มีเพดานอยู่ที่แสนห้าใช่ไหมพอหารสิบสองเดือนมาเราควรจะมีเงินเดือนไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เพราะฉะนั้นเราควรจะกรอกแค่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น หรือไม่ก็ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วแต่ ตรงนี้ผมกรอกเป็น ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น แล้วกัน ต่อไปก็กรอกหมายเลขโทรศัพท์ ถ้าเรากรอกของเราแล้วก็ไม่ต้องกรอกคนอื่น แล้วก็มากรอกอีเมล กรอก ไลน์ ไอ ดี พอกรอกเมลกรอก ไลน์ ไอ ดี เสร็จก็เป็นส่วนของช่องทางการรับเงิน อ่า ก็จะมีพร้อมเพย์กับธนาคารนะครับ ถ้าเราเลือกธนาคารก็จะมีให้เราเลือกประมาณ สิบ กว่าธนาคารประมาณนี้นะครับ หรือถ้าไม่เรียกธนาคารก็เรียกพร้อมเพย์พร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนนะ โอเคต่อไปก็จะเป็นเรื่องของที่อยู่ที่อยู่จะมีสองส่วนนะครับมีคนถามมาเหมือนกันว่าให้กรอกที่อยู่ที่ไหนก็กรอกทั้งสองอย่างเลยถ้ามันคนละอันกัน ถ้าอันเดียวกันก็มาติ๊กเหมือนที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ถ้าคนละอันก็กรอกสองที่ โอเคพอเรากดดำเนินการต่อแล้วมันขึ้นมาว่าข้อมูลไม่ถูกต้องเราแค่กลับไปแก้ไขใหม่ ไม่ต้องซีเรียสนะครับอาจจะมีบางจุดที่เรากรอกผิดพลาดไปเท่านั้นเองพอกดดำเนินการต่อปุ๊บมันก็จะมีข้อมูลการประกอบอาชีพไหลลงมาข้างล่างให้เรานะครับตัวนี้ก็มาดูกันว่าอาชีพตำแหน่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันคืออะไร แล้วก็ใส่ระยะเวลาไปช่องแรกจะเป็นปีช่องที่สองจะเป็นเดือน ในตำแหน่งนี้นี้นี้เราทำงานมากี่ปีกี่เดือน นะครับต่อไปก็จะเป็น ท่านเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในเรื่องใดต่อไปนี้อันแรกคือธุรกิจถูกปิดชั่วคราวอันที่สองคือถูกสั่งพักงานเลิกจ้างอันที่สามคือรายได้ลดลงแล้วก็อื่นๆอื่นๆนี่คือตรงที่ผมเคยบอกไว้ในคลิปที่แล้วว่าให้เตรียมเขียนเรียงความไว้ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในสามเหตุผลที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะติ๊กอื่นๆแล้วก็กรอกเหตุผลของคุณที่คุณเตรียมไว้ลงไปในช่องนั้น ต่อไปก็คือโปรดเลือกข้อมูลให้ตรงกับท่านตรงนี้จะเป็นเรื่องของนายจ้างกับไม่มีนายจ้างนะครับเรามาดูที่มีนายจ้างก่อนเนาะ พอเลือกมีนายจ้างเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องมาเลือกกันว่าไอ้ประเภทของสถานประกอบการที่นายจ้างของเรามีเนี่ยมันคืออะไร พอดีว่าผมทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวพอดีที่มีปัญหาเนี่ยก็เดี๋ยวผมเลือกตัวนี้ละกัน อันดับต่อไปก็เป็นข้อมูลของนายจ้างถ้าเป็นนิติบุคคลก็กรอกชื่อบริษัทอะไรให้เรียบร้อยชื่อที่อยู่ อะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็กรอกชื่อนามสกุลแล้วก็ที่อยู่ของเขาให้เรียบร้อยนะครับก็ได้ทั้งสองแบบ อีกกรณีหนึ่งก็คือ กรณีที่ไม่มีนายจ้าง ตรงนี้เขาก็จะมีอาชีพมาให้เราเลือกนะครับประมาณนี้ หรือถ้าไม่มีอยู่ในนี้ก็ติ๊กอื่นๆแล้วก็มากรอกเองก็ได้นะครับแล้วก็ แต่ละช่องมันก็จะมีการกรอกข้อมูลไม่เหมือนกันอย่างถ้าขายออนไลน์เนี่ยก็จะมีให้ใส่ข้อความอื่นๆเข้าไปไม่เหมือนกับส่วนอื่นเนาะ ตรงนี้ผมเลือกเป็นรับจ้างทั่วไปโปรแกรมเมอร์แล้วกันเพราะมันตรงกับอาชีพผม โอเคเรียบร้อยมันก็จะขึ้นมาให้ข้าพเจ้ารับทราบและยินยอมพอติ๊กเสร็จปุ๊บเราก็มากรอกตัวเลขที่อยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยให้เรียบร้อยเอาให้ตรงกับที่เขาบอกมานะครับแล้วก็กดลงทะเบียนได้เลย โอ ที พี ก็คือรหัสยืนยันจากธนาคารที่จะวิ่งไปถึงมือถือเราที่เราลงทะเบียนไว้นั่นแหละ ปกติแล้วก็จะ ไม่นานแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยรอไปซะสองนาทีสามนาทีบางทีเกินเวลาอีกก็ยังไม่มานะฮะแต่ว่าวันนี้เป็นต้นไปน่าจะโอเคละน่าจะรอไม่นานละก็พอได้ โอ ที พี มาคุณก็กรอกเข้าไปพอกรอกเสร็จมันก็จะพาคุณมาที่หน้านี้ เป็นเครื่องหมายสีฟ้าที่หน้านี้นั่นก็แปลว่า คุณลงทะเบียนยืนยันเรียบร้อยแล้วเสร็จสิ้นแล้ว นะครับเป็นสีฟ้านะคุณอย่าไปเชื่อข่าวลือที่เขาออกมาเมื่อวานนะไอ้ที่บอกว่าของจริงต้องเป็นสีเขียวของปลอมต้องเป็นสีฟ้าอันนั้นไม่ใช่นะอันนั้น fake news นะ ธนาคารกรุงไทยเขาออกมายืนยันแล้วนะครับว่า fake news บางทีมันก็คงจะแบบมันทำเว็บปลอมขึ้นมาแล้วก็ให้เป็นสีเขียวมั้งมันก็เลยมาหลอกเราไอ้พวกที่ลงทะเบียนถูกต้องให้ไปไป ให้ไปกดของมันที่เป็นสีเขียวเหมือนกันเออก็ตลกดีเหมือนกันตรงนี้ก็บอกไว้เลยนะครับยืนยันเลยว่าถ้าลงทะเบียนเสร็จต้องเป็นสีฟ้าตัวนี้แหละถูกต้องแล้วไม่ใช่สีเขียวนะไอ้สีเขียวนี่คือเขาหลอกอย่าไปเชื่อเขา ทีนี้ก็แค่รอ เอส เอ็ม เอส ตอบกลับมาอย่างเดียวว่าไอ้ที่เราส่งไปน่ะผ่านไหมตรงนี้ยังไม่มีใครรู้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าตัวเองที่ส่งไปอ่ะผ่านไหมเพื่อนๆที่ส่งไปจะผ่านไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาพิจารณาจากอะไรเราก็ต้องรอลุ้นไปพร้อมๆกันแล้วนะเห็นเขาว่าประมาณ เจ็ดแปด วันจะได้เงินก็ สองสาม วันนี้ก็น่าจะรู้ผลแล้วมั้งใครที่รู้ผลแล้วได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างนี้ได้นะครับใครที่ได้ก็ดีใจด้วย ส่วนใครที่ไม่ได้ก็ สู้ๆต่อไปมันยังมีมาตรการอื่นที่รัฐก็ออกมาเยียวยาเราอีกลองติดตามข่าวดูนะครับ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ